สวัสดีครับ ผมน้องแจ๊คพอตอยู่อนุบาล3/2ห้องครูอุ้มหมายเลขที่ 8 วันนี้ก็จะมาออกกำลังกายให้ทุกคนได้ดูกัน เริ่มท่าที่ 1 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อไปท่าที่ 2 นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อไปท่าที่ 3 นะครับ ต่อไปท่าที่ 4 นะครับ ต่อไปท่าที่ 5 นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สวัสดีครับ